กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ และในช่วงนี้นะคะ แพรก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องเยาวชนคนเก่งนะคะ ตัวแทนจากวงดนตรีนะคะ ทั้งนักร้องนะคะหนึ่งคนแล้วก็มีนักดนตรีอีกสามคนค่ะและน้องๆก็รอเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆเลยดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเป็นเครื่องที่เป่าง่ายค่ะ
ที่ผมเลือกเล่นเครื่องดนตรีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องพระเอกแล้วก็เป็นเครื่องที่ชอบด้วยครับ
ที่หนูเลือกเล่นเครื่องดนตรีนี้เพราะว่าหนูชอบ
สเกลเนาะ ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการหันมาเล่นดนตรีสากล เพราะว่าผมได้ความรู้มากมายนะครับ เช่น หนึ่ง
การเขียนโน้ตค่ะ
สอง การอ่านตัวโน้ตดนตรีสากลนะครับ สาม การเป่าเครื่องดนตรีหลายชนิดนะครับ และขอเชิญเพื่อนๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการหันมาเล่นดนตรีสากลเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสลินยาภาราชนะคะเอ่ออยู่ชมรมดนตรีเป็นนักร้องค่ะ อ๋อ เพราะชอบร้องเพลงค่ะ ชอบร้องเพลงแล้วก็อยากฝึกร้องทุกวันเพื่อแบบได้ร้องในงานในโรงเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็กำลังฝึกร้องเพลงลูกทุ่งอยู่ค่ะ ตอนแรกตอนแรกหนูที่ที่อยากร้องเพลงหนูชอบเพลงลูกทุ่ง มันมีอะไรเอื้อนเยอะแล้วก็ฟังฟังดูแล้วมันเพราะอะค่ะ ก็เลยอยากฝึกร้องด้วยอืมเราก็จะได้ร้องเพลงดีขึ้นแบบเวลาที่เราร้องไม่ได้ตอนแรกค่ะ พอได้มาฝึกกับคุณครูครูคุณครูเขาก็ให้คำแนะนำมา แล้วก็เราก็ไปฝึกที่บ้าน แล้วก็มาร้องให้คุณครูฟังอย่างนี้ ถ้าคุณครูบอกว่าไม่ดีตรงไหนแล้วก็ติบ้างอะไรบ้าง แล้วก็จะไปปรับปรุง ก็พยายามแล้วก็จะได้ร้องดีขึ้นค่ะ คิดแต่มันก็ต้องพยายามอะค่ะ แต่มันเป็นด้วยพรสวรรค์ด้วยแล้วก็มันก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะค่ะ แต่แต่ถ้าถามว่าอยากเป็นไหมก็อยากเป็นต้องแต่ต้องพยายามอะค่ะ ให้ถึงตรงนั้น ก็ฝากถึงที่แบบคนที่อยากร้องชอบร้องเพลงอะไรอย่างนี้ ถ้าเรามีใจรักนะคะ เราถ้าเราอยากทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุด เราก็ต้องตั้งใจ เพราะเรารักมันเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงชื่อเพลงเอกลักษณ์ไทยค่ะ หลายร้อยปีดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยมีความสามารถมากๆเลยนะคะไม่เพียงเฉพาะการเรียนในด้านวิชาการเท่านั้นนะคะถ้าเขาได้มีการฝึกสอนนะคะแล้วก็มีการฝึกอบรมจากอาจารย์นะคะถ่ายทอดความรู้ให้เขาได้พัฒนาศักยภาพในด้านอื่นๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดตรงกับพรสวรรค์ที่เขามีเนี่ยเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยจะเก่งขึ้นได้เร็วมากๆแล้วแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยความสามารถนี้นะคะต้องกลายเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนคุณค่าของประเทศของเราแล้วก็จะสามารถทำชื่อเสียงให้กับประเทศของเราได้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ค่ะและน้องๆก็ได้ฝากไว้นะคะ อย่างที่บอกว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรให้เก่งขึ้นดีขึ้นได้นะคะ เพียงที่ตั้งใจฝึกฝนนะคะ แล้วก็หาว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรถนัดอะไร แล้วก็ตั้งใจมันเต็มที่ค่ะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อคิดที่น่าสนใจที่จะฝากให้สำหรับน้องๆเยาวชน แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ที่ดูรายการอยู่นะคะ อาจจะไปสอนบุตรหลานนะคะ หรือว่าน้องๆเนี่ยอาจจะเอาไปใช้เป็นแรงบันดาลใจของตัวเองนะคะ เวลาที่เราจะฝึกอะไรนะคะ ให้กลายเป็นเยาวชนคนเก่งนะคะ อย่างน้องๆตัวแทนที่มาพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ของรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ พบกันใหม่ทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครแห่งนี้ กับดิฉันเหมือนแพรกุศลานุภาพค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ